สวัสดีครับอันเฮียโค้วครับวันนี้ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดสำเร็จดังเป้าหมายใจปรารถนาทุกประการนะครับ เงินทองไหลมารวยๆเฮงๆครับอ่า วันนี้เฮียโค้วเอาบุญมาฝากครับเฮียโค้วไปทำบุญมานะครับ อ่าทำบุญปริวาสวัดชัยเคืองนะครับ อ่ามีปริวาสหมู่ใหญ่ครับ ทุกปีครับเฮียโค้วก็ไปทุกปีปีนี้เฮียโค้วก็อยู่วันที่สิบหกครับขอเป็นวันที่สองของ งานครับพาทีมงานทั้ง เมียภรรยาลูกชายพาเอาหมูเกาหลีไปผัดครับเห็นไหมครับแหมย่ายายเห็นไหมครับไปเป็นทีมนะครับหมูเกาหลีครับลูกชายเป็นคนผัดครับแหม ใครต้องการเชิญก็เชิญนะครับ มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ครับสิบห้า ยี่สิบสี่เฮียโค้วหยุดวันที่สิบหกครับพเลยเอาไปหมูเกาหลีมีคนมาวางรวมกันครับอ๋อนะครับใครต้องการก็ ข้าวหม้อแกงหม้อก็ไปช่วยๆกันครับทำบุญด้วยกันนะครับหมู่ใหญ่ยังมีถึงยี่สิบสี่ครับใครต้องการทำบุญก็เชิญนะครับ ใครไม่มีอะไรก็ไปถวายค่าน้ำค่าไฟก็ได้ครับทำบุญได้ที่วัดชัยเคืองวรารามครับ อยู่ ตำบลเกาะขนุนครับ นะครับ อำเภอพนมสารคามครับ ต้องการก็เชิญนะครับ วันมีมันถึงสิบห้าถึงยี่สิบสี่ครับวันนี้วันที่สิบหกที่เฮียโคไปทำ นะครับเนี่ยมีวางละเยอะแยะขนมเนกมากมายครับ ใครต้องการทำบุญก็เชิญนะครับวันที่สิบห้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกาครับที่วัดชัยเคืองวรารามนะครับ นะครับพ่อแม่ก็ไปครับตักบาตรนั่งกันเห็นไหมครับใครต้องการทำบุญเชิญนะครับพี่คงพี่เขยก็ไปครับ หาหมู่ใหญ่ครับ ทำบุญด้วยกันนะหลวงพ่อก็เดินตักบาตรอย่างเงี้ยครับดูนะครับใครต้องการ ตักบาตรก็เชิญนะครับข้าวเดียวก็ได้ครับ วัดชัยเคืองวราราม มีวันถึงที่ยี่สิบสี่ครับขอเชิญนะครับญาติโยมที่อยู่ใกล้บริเวณวัดนี้หรืออยู่ไกลที่เห็นคลิปนี้ก็เชิญได้นะครับต้องการทำบุญก็เชิญนะครับ มีถึงสิบห้าถึงยี่สิบสี่ครับ มีทุกปีครับเฮียโคก็ไปทุกปีปีนี้เฮียโคเอาหมูเกาหลีครับย่างกันเลยครับเห็นไหม มันช่วยอ่าใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ บุญ วาสนาที่เฮียโคนำมาก็เจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดขอสำเร็จดังเป้าหมายใจปรารถนานะครับเงินทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการอะไรขอให้เจริญมีอุปสรรคอะไรขอให้พ้นภัยอันตรายนะครับเฮียโคขออวยพรด้วยเอาบุญมาฝากครับนะครับ นะครับ มาใครสนใจก็เชิญนะครับนี่ครับหมูเกาหลีครับป๋ากับแม่ก็ใส่บาตร อ่านะครับเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับเจริญก้าวหน้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ